อย่างที่รู้นะ เขาถึงนิยมบอกว่าเอาคลิกซิกเนี่ยไปรวมกับพวก mage ที่มันแบบ เอาตายนะเนี่ย เรียบร้อย เขาถึงบอกเอาคลิกซิกไปรวมกับพวก mage ที่มันแบบทำ damage burst แรงๆ มารวมกับกาลีมันไม่ค่อย work ครับ แล้วกาลีเราเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ค่อย work จริงๆนะครับ จังหวะอะไรการเติมการเดินเกมอะไรมันช้าไม่ทันไม่ทันไม่ทันตัวคลิกซิกครับ ตัวคลิกซิกเราเดินไวเห็นไหมไปแล้วจริงๆไม่ได้เดินไวเพราะ skill นะ แต่เขาคิดเร็วทำเร็ว ดูกาลีเราเพิ่งจะมาขยับนะครับเรา tag ขอเรา tag คืนบ้างนะจ๊ะ นาย tag เราเรา tag คืนบ้างนะครับ tag คืนบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องกลับไปลงไปล่างนะครับ เดี๋ยวให้ให้คลิกซิกไปเปิดคลิกซิกต้องเช็คก่อนนะ นั่นไงคลิกซิกเช็คช้านะครับ ผมโดนเลยนะ เช็คช้านะครับ ยังถือว่าเช็คช้า รู้อยู่แล้วเขาต้องมาดักนะ ไม่ให้ไวโอกลับเลนนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เสียป้อมไปนะครับ ผลของการโดนคัดนะครับ จริง ๆ เราควรจะเสียป้อมล่างแล้วได้ด้วงตรงเมื่อกี้นะครับ ถ้าคลิกซิกเร็วกว่านี้นะ อันนี้ยังช้าอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เราเข้าใจนะครับ เราเข้าใจ เมื่อกี้เขาเดินแล้วเขาไปดักรอ จะรออะไรจริงๆ น่าจะวิ่งไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอที่ไอขวา ยิงต่อนะครับ อ่า เหมือนไวเออโอเค ก็ถ่วงไฮยาเตะไว้ก่อนครับ ไม่มีปัญหากับไฮยาเตะเลยนะ ไฮยาเตะเดี๋ยวมันก็